วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Mineraru Mizu หรือเรียกสั้นๆว่ามิเนก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหาพวก main character ทั้งหลายนะครับ โดย main character แต่ละตัวก็จะมีการเงื่อนไขในการปลดล็อกแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะมาบอก skill แต่ละของแต่ละตัวด้วยนะครับว่าของแต่ละตัวทำอะไรได้ แต่ว่าบางตัวที่ผมไม่มีผมจะใช้อ้างอิงจากตัว wiki ของ Dandy's World นะครับ ซึ่งหากข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือผมอ่านผิดหรือผมเข้าใจผิดก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะครับ โอเค งั้นเราไปเริ่มกันที่วิธีหากันก่อนดีกว่าไป โอเคนะครับ ก่อนจะไปเข้าเนื้อหากัน ผมขออธิบายก่อนตัวผมจะจำชื่อตัวละครพวกนี้ไม่ค่อยได้นะครับ ดังนั้นผมขอเรียกเป็นรวมภาพรวมของตัวละครมันแล้วกันนะ โอเค ก็เริ่มที่ตัวแรกก็คือแอสโซนะครับ หรือตัวชุดนอนนั่นเอง โดยวิธีการหาของเขานะครับเราจะต้องเก็บตัว Twisted ของแอสโซให้ครบ 100%นะครับ แล้วก็เราก็ต้องไปเจอตัว Twisted ของแดนดี้ นะครับเจอแค่เจอเฉยๆนะไม่ต้องถึงกับแบบว่าให้มันเต็มร้อยเราก็แค่เก็บให้ได้1%แล้วก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ใช้ น้ำหมึกอีกประมาณ 5,000 น้ำหมึกนะครับ ในการปลดล็อกตัวแอสโซขึ้นมานะครับ โดยที่ตัวแอสโซนะครับจะมีเลือดอยู่ที่ 2 หัวใจ skill check จะอยู่ที่2ดาวนะครับ แล้วก็ speed จะอยู่ที่ 3 ดาว stamina จะอยู่ที่ 3 ดาว และ stealth จะอยู่ที่ 5 ดาวนะครับ ส่วนปั่น อัตราการปั่นไฟนะครับจะอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ ด้วยความสามารถแรกของเขานะจะเป็นความสามารถในการกด เป็นความสามารถกดอ่ะเป็นความสามารถแบบที่เราสามารถกดใช้ได้นะครับ โดยการมัด จะรี stamina ให้เพื่อนที่อยู่ในวงนะครับ มันจะกดออกมาแล้วมันจะเป็นวงเนาะ พอ เรากดปั๊บ เพื่อนที่ทุกคนที่อยู่ในวงนะครับ จะโดนเติม stamina ให้เต็มเลยนะครับ แล้วก็ความสามารถที่2นะครับคือเอสโซนะครับจะรี stamina เร็วขึ้น 50%นะครับ แล้วก็จะมองเห็นทุกคนใน map เลยนะครับ ที่ใช้ stamina ไปเลย ต้องบอกว่าหลอด stamina ต่ำกว่า 50%มันถึงจะบอกทั้ง map เลยนะครับ ว่าบอกว่าแบบ คนคนนี้อยู่ไหนนะครับ เราก็สามารถเข้าไปวิ่งเข้าไปช่วยเติม stamina ให้เพื่อนได้นะครับเพราะ stealth เราสูงอยู่แล้ว ส่วนพวก status ถ้าใครไม่ get ว่าแต่ละอันมันมีความสามารถอะไรทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมแนะนำให้ขับกลับไปดูคลิปเกี่ยวกับการสอนที่ผมอธิบายพวกเกี่ยวกับ stat ให้ฟังแล้วนะครับ แล้วก็แอสโซจะมีความสามารถพิเศษอย่างก็คือตัวเห็นรูปไฟนี้ใช่ไหมครับ พวกตัวไฟนะครับที่มันจะขึ้นรูปไฟอันนี้ มันจะทำให้ใน blackout นะครับ ตัวมันจะสว่างขึ้นมากกว่าเดิม พวกไฟฉายไฟรอบตัวมันนะครับ จะสว่างมากกว่าเดิม ดังนั้นแอสโซเวลาเราเอาไปเล่นมันก็จะสว่างกว่าตัวปกติ นะครับ เราสามารถใช้ ไอเกียร์ของหลอดไฟนะครับ เกียร์ของหลอดไฟมันจะทำให้ไฟฉายหรือไฟรอบตัวของพวกตัวการ์ตูนนะครับ มันจะสว่างขึ้น แต่ถ้าเป็นพวก ที่มันมองไอที่มันความสว่างอยู่ในที่มืดอยู่แล้วนะมันจะสว่างกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวมัน ก็เอาไว้เล่นเป็น support ให้เติม stamina ให้คนอื่นได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นหมานะครับ ตัวนี้ โดยวิธีการหาของเขานะครับ เราจะต้องไปหาตัว ละคร ที่เป็น Twisted ของตัวมันนะก็คือตัวนี้นี่ main character ตัวนี้นะครับ โดยที่เราจะต้องเก็บให้ครบ 100%เลยนะครับ โดยเราต้องเก็บให้ครบ 100%เลยนะ เราจะต้องเก็บให้มันครบ 100%นะครับ แล้วก็ เราจะต้องไปซื้อตัวละครตัวหนึ่งมาเล่นก็คือตัวนี้นะครับ ตัวลูกบอลนะครับ ลูกบอลลูกสนุกหรือลูกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใครจะเรียก โดยที่เราจะต้องทำอันนี้นะครับ mission จะเป็นตัวสีฟ้าอันนี้ครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ โดยที่เราก็ต้องเข้าไปนั่งทำไอ้พวกนี้ให้หมดนะแบบเอาชีวิตรอดให้ครบ 30 ครั้ง เก็บ item 30 35 item นะครับ แล้วก็กดใช้ item 35 item เดินให้ครบ52,000อะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้นะครับเราก็ต้องไปลองดูนะครับว่าแต่ละอันมันมีความสามารถไอ้มันมี mission อะไรบ้างแบบเป็น quest นะครับ เราก็ต้องทำ quest พวกนี้ให้เคลียร์ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราทำ quest เคลียร์ทั้งหมดแล้วเราจะปลดล็อก skin มานะครับ ซึ่งเราก็จะเอาไปปลดล็อกตัวหมาได้ด้วยนะครับ โดยที่หมาจะต้องใช้หมึกอีก 3,750 นะครับ ในการปลดล็อก โอเคนะครับ เรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ stat เขาดีกว่า stat ของเขานะครับจะมีอยู่ 2 หัวใจนะครับ แล้วก็จะมี skill check อยู่ 3 ดาวนะครับ แล้วก็วิ่งเร็วมากๆนะครับก็คือวิ่งเร็ว 5 ดาวเลย stamina อยู่ที่ 4 ดาวนะครับ stealth อยู่ที่ 3 ดาวนะครับ แล้วก็อัตราการปั่นไฟอยู่ที่ 1 ดาวนะครับ คือตัวมันไม่ค่อยเหมาะกับการปั่นไฟนะ เป็นตัวมันจะเป็นสายจุกซะมากกว่า โอเคนับความสามารถแรกของเขานะครับ จะเป็นความสามารถกดนะครับ ก็คือมันจะทำงานคล้ายๆ กับตัวแตรนะครับ ซึ่งตัวแตรอันนี้มันจะมีความสามารถในการล่อมอนก็คือมอนทุกตัวนะครับที่ มอนทุกตัวที่อยู่ในระยะนะครับ มันจะหันมาสนใจตัวเราทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ skill ที่2นะครับ จะมองเห็น item ที่ตกอยู่ตามพื้นทั้ง map เลยนะครับ เราสามารถไปเดินเก็บของให้เพื่อนได้ เช่นมีเพื่อนคนนึงนะครับ เหลือเลือดอยู่หนึ่งหัวใจแล้ว เราก็ลองไปเดินเดินหา bandage ให้เพื่อนนะว่าแบบเออ bandage ตรงไหนหรือเปล่า แล้วเราค่อยเรียกเพื่อนมาเก็บนะครับ แล้วก็เป็นตัวจุกที่ดีที่ดีมากๆนะครับ โอเค งั้นเราไปกันที่ตัวต่อไปดีกว่าไป โอเคครับ เรามาเริ่มที่ตัวที่เพื่อนผมมีกันก่อน เพราะว่าตัวอื่นพวกผมยังไม่มีกันเนาะ ไอตัวนี้ผมก็ยังไม่ปลดล็อกมาทีเพราะผมเก็บ เปอร์เซ็นต์มันยังไม่ครบ โอเคนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นตัวทีวีนะครับ โดยที่จะมีวิธีการปลดล็อกก็คือเราจะต้องไปเก็บตัว Twisted ของตัวทีวีนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้นี่นะครับ เราจะต้องไปเก็บให้มันครบ 100%นะครับ เราต้องเก็บไอเปอร์เซ็นต์ให้มันครบเลย 100%เก็บการวิจัยนะครับ ส่วนการวิจัยก็ ผมมีคลิปสอนอยู่นะ แล้วก็เราจะต้องทำ quest ของตัวตะเกียงนะครับ quest ของตัวตะเกียงก็คือ quest นี้ นี่นะครับ เราก็สามารถกดเข้ามาดูได้นะครับ ตัวตะเกียง หาย <laughs> เฮ้ย หาย อ่ะโอเคนะครับ ตัวตะเกียงนะครับ จะมี mission ก็คือเราจะต้องใช้ skill ของเขาให้ครบ 50 นะครับ เจอ blackout ให้ครบ 15 ครั้งนะครับ แล้วก็เป็น mission อื่นๆอีกนะครับ เราสามารถไปดูก็ได้นะครับ อันนี้เก็บ item ให้ครบ 60 use item ให้ครบ 60 เดินให้ครบอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ไปนั่งดูนะครับว่าเราจะต้องทำ mission อันไหนให้เสร็จด้วยนะครับ พอเสร็จทั้งหมดแล้วนะครับ เรากดรับ skin มาปั๊บ เราจะสามารถไปซื้อตัวทีวีได้นะครับ เมื่อเราทำสองอันนี้เสร็จนะครับ แล้วเราก็ต้องมีน้ำหมึกอีก 4,500 นะครับ โอเคนะครับ โดย status ของเขานะครับ ก็จะเป็นหัวใจ 2 หัวใจนะครับ แล้วก็ skill check อยู่ที่ 4 ดาวนะครับ แล้วก็ความเร็วจะอยู่ที่ 2 ดาวเองนะครับ จะเป็นตัวที่วิ่งช้าอยู่ แล้วก็ stamina จะอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ แล้วก็ stealth จะอยู่ที่ 2 ดาวนะครับ อัตราการปั่นไฟจะอยู่ที่ 5 ดาวนะครับ ก็คือเป็นตัวปั่นนั่นเอง เป็นตัวปั่นแบบปั่นเร็วมากนะครับ โอเคนะครับ ตัวทีวีนะครับ จะมีความสามารถก็คือ จะสามารถใช้กดเป็น skill กดนะครับ เราสามารถกด skill นี้ แล้วมันจะบอก พวก Twisted ทั้งหมดใน map เลยนะครับ จะเป็นเวลาอยู่ 5 วินะ จะติดเวลาอยู่แค่ 5 วินะครับ ก็คือ มันก็จะโชว์ได้น้อยหน่อยนะครับแบบเราจะเห็นแป๊บเดียวนะครับ แบบกดแป๊บๆก็มันก็หายไปแล้วนะครับ ตัวจะเรืองแสงคล้ายๆ กับตัวของ โคมไฟนะครับ ถ้าเราเคยเล่นตัวโคมไฟหรือเคยเห็น การสแกนของตัวโคมไฟนะครับ ก็คือจะแบบรูปแบบนั้นนะครับ แต่ว่าตัวทีวีจะดีกว่าหน่อยก็คือมันจะสแกนในตอนไฟไม่ดับได้ด้วยนะครับ ตอนอยู่นอก blackout นะครับ แต่ ถ้าอยู่ใน blackout ผมแนะนำว่าให้ไปเล่นโคมไฟดีกว่านะครับ แต่ก็อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ส่วนความสามารถที่2นะครับก็คือจะเป็นความสามารถติดตัวก็คือตัวทีวีนะครับมันจะสแกนตัวเครื่องด้วยนะครับ เครื่องปั่นน้ำหมึก ที่มันยังไม่เสร็จนะครับ ใกล้ตัวเราที่สุดนะครับ เครื่องเดียวนะครับ เท่าที่ผมฟังเพื่อนมานะครับ ก็คือเหมือนถ้ามีคนปั่นอยู่มันจะเห็นเครื่องเป็นสีขาว แต่ถ้าสมมติว่าเกิดไม่มีคนปั่นอยู่มันจะเห็นเครื่องเป็นสีเขียวนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ อันนี้ก็ อันนี้อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะเพราะผมไม่ได้ใช้ตัวมันทีผมยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับเราไปตัวต่อไปกันดีกว่า โอเคนะครับตัวต่อไปจะเป็นหอยนะครับที่ผมเรียกกันว่าเป็นหอยแครงอะไรก็แล้วแต่นะครับ โดยที่มีเงื่อนไขในการปลดล็อกก็คือเราจะต้องเก็บตัวการวิจัยของพวก main character นะครับที่เป็น Twisted นะครับก็คือตัวนี้นี่ครับเราจะต้องเก็บไอตัวนี้ให้ครบ 100% นะครับ 100% เลย แล้วก็เราจะต้องไปทำ mission ของตัวชิชชูนะครับก็คือ mission ของชิชชูก็คือตัวนี้นะครับนี่ชิชชู เราก็กดเข้าไปดูได้นะครับ ว่าแบบเราต้องกดเช็ค skill 30 ครั้งรอด 25 ฟอร์นู่นนี่นั่นนะครับ เราก็เข้าไปดูได้นะครับว่าแบบแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ แต่ละอันไม่ใช่สิต้องบอกว่าแต่ละอันทำเราต้องทำอะไรนะครับ เพื่อให้ปลดล็อกทั้งหมดนี้นะครับ อันนี้ผมก็เกือบเสร็จแล้ว อันนี้อีกนิดเดียวนะครับ เหลือ quest เดียว เมื่อเราปลดล็อกเสร็จนะครับ เราจะต้องใช้น้ำหมึกอีก เราต้องใช้น้ำหมึกอีก 4,250 นะครับ ในการปลดล็อกตัวละครตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูที่ stat ของเขากันดีกว่านะครับ ก็คือมีหัวใจอยู่ 2 หัวใจนะครับ แล้วก็ skill check อยู่ที่ 5 ดาวเลยนะครับ ก็คือจะปั่น อัตรา skill check จะขึ้นมาเยอะมากเลย แล้วก็ speed จะอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ stamina อยู่ที่ 2 ดาว แล้วก็ stealth จะอยู่ที่ 3 ดาว ปั่นเครื่องอัตราการปั่นเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ที่ 3 ดาว ก็ถือว่าเป็นตัว ปั่นเครื่องได้อยู่นะ ตัวมันก็ปั่นเครื่องเร็วนะครับ มีเช็คไอ skill check เยอะนะครับ โอเคนะครับ โดยที่ skill ของเขานะครับก็คือ สามารถเลือก boost การปั่นไฟให้เร็วขึ้นให้ตัวละครตัวหนึ่งนะก็คือแบบบวกให้เพื่อนนะครับ ได้ 75%นะครับ ปั่นไฟเร็วขึ้นเป็นเวลา 15 วิ แล้วก็cooldown อยู่ที่ 60 วินะครับ น่าจะเป็น skill กดนะอันนี้น่าจะเป็น skill กดไม่น่าจะให้passive อยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถเลือก buff ได้นะครับ ก็คือเป็นสาย buff ให้เพื่อนปั่นไฟเร็วขึ้นนั่นเอง ส่วนความสามารถอันล่างนะครับก็คือเมื่อมีคนปั่นไฟเสร็จนะครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ ก็คือตัวเขานะครับก็จะวิ่งเร็วขึ้น 25%นะครับ เป็นเวลา 10 วินั่นเอง ก็คือเวลามีคนจุดเครื่องนะครับ เราก็วิ่งเร็วขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นตัวช่วย support ปั่นไฟเพื่อนนะครับ แล้วเราก็สามารถเป็นตัวปั่นไฟได้ด้วย นะครับ ก็ถามว่า ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แฮะ ถ้าดูจาก skill โอเคเดี๋ยวไม่ผมยังไม่ได้เคยลองนะครับ ก็อาจจะมีข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับ เพราะว่าผมอันนี้ก็ผมก็อ่านจาก wiki อีกทีหนึ่งผมอาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่มีตัวละครตัวนี้ทีนะไม่มีใครเคยมีทีด้วยนะครับ โอเคงั้นเราไปตัวต่อไปกันดีกว่าไป โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นสตรอเบอรี่หรือใครจะเรียกเขาว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมพวกเรา ตัวแก๊งผมจะเรียกมันว่าสตรอเบอรี่นะครับ โอเคนะครับ โดยที่เงื่อนไขของเขานะครับ ก็คือเราจะต้องปลดล็อก Twisted ของเขานะครับ ก็คือเราจะต้องเก็บหลอดการวิจัยของตัวละครตัวนี้ให้เต็ม 100%นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันที่2นะครับ คือเราต้องไปเล่นตัวช็อกโกแลตนะครับตัวเค้กโลนะครับ เราจะต้องไปเล่น mission ของเขาให้ครบนะครับ ผมไม่สามารถเปิด mission ให้ดูได้เนื่องจากผมไม่มีตัวละครเขานะ ผมไม่ได้ซื้อทีนะครับ แล้วก็เมื่อเราทำ mission ของเขาเสร็จนะครับ ก็คือ mission เปิดดูเหมือนปกติที่เมื่อกี้ที่ผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ก็คือ พอเรา ทำ mission เสร็จนะครับ เราจะต้องมีหมึกอีก 4,500 นะครับ ในการปลดล็อกตัวละครเขา โอเคนะครับ เรามาดู stat ของเขากันดีกว่า โอเคนะครับ โดยที่ stat ของเขานะครับจะมีอยู่ก็คือ HP อยู่ที่ 2 หัวใจนะครับ แล้วก็จะมีปั่นไฟไอ้ skill check อยู่ที่ 2 ดาวนะครับ แล้วก็ speed วิ่งเร็วนะครับ วิ่งเร็วก็จะ 4 ดาวนะครับ stamina จะ 5 ดาว แล้วก็ stealth จะอยู่ที่ 3 ดาวนะครับ อัตราการปั่นไฟอยู่ที่ 2 ดาวนะครับ ก็จะเป็นตัวเน้นแบบเน้นวิ่งนะครับ เน้นแบบวิ่งเร็ว stamina เยอะๆนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็น skill ของเขานะครับ skill ของเขาคือเราจะสามารถเลือกตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเราสามารถ เลือกเพื่อน1ตัว1คนนะครับ แล้วก็เราสามารถจ่าย100เทปนะครับ ก็คือเรามีเทปอยู่100นะครับ เราสามารถรักษาเพื่อนได้1หัวใจนะครับ ก็คือเราเพิ่มเลือดให้เพื่อนได้นั่นเองเป็นสาย healer โอเคนะครับความสามารถอย่างที่2นะครับ จะเป็น perk ติดตัวเขานะครับ ซึ่งความสามารถอันนี้นะครับจะทำให้เขาเห็นตัวการ์ตูนหรือเพื่อนของเรานะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนเลย แล้วก็เขาก็จะเห็นเลือดด้วยนะครับว่าเรามีเลือดเท่าไหร่ เช่นผมมีเลือดอยู่2หัวใจ เขาก็จะเห็นผมจากระยะไกลแล้วก็บอกว่ามี2หัวใจนะครับ เท่าที่ผมอ่านจาก skill นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ชัวร์เท่าไหร่เพราะผมยังไม่เคยมีใครใช้นะครับ ยังไม่เคยมีใครให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง ก็ น่าจะ skill ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าตัวใน wiki บอกมาประมาณนี้ ก็คือเราน่าจะเห็นทุกคนใน map แล้วก็เห็นเลือดของเขาด้วยนะครับว่าเลือดของเขามีเท่าไหร่ โอเค โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าตูนบางตัวผมยังไม่เคยเล่นแล้วก็ยังไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว่าตัวละครมันเป็นยังไงนะครับ เล่นยังไง หรือความสามารถของมันแต่ละอันทำอะไรได้นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วย เพราะว่าผมไปเอาข้อมูลมาจาก wiki ตัวเกมด้วยนะครับ ซึ่งก็ถ้าใครอยากเข้าไปอ่านเพื่อความชัวร์หรือมีอยากเข้าไปอ่านประวัติเล่นๆก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนะครับก็คือผม คอนเทนต์จะผมคอนเทนต์แบบนี้ก็จะหมดแล้วนะเพราะว่าผมก็ปลดล็อกไปหลายตัวแล้วเนาะมีบางตัวที่ยังเก็บไม่ครบนะครับ แล้วก็ตัวละครบางตัวที่ผมยังเก็บไม่หมด ส่วนเกียร์ก็เหลือยังไม่เยอะแล้วนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมก็จะเบื่อเบื่อ map นี้หน่อยนะครับก็จะไปเล่นอีก map หนึ่งก็ map นี้ก็จะคอนเทนต์ค่อนข้างหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่พอนึกออกว่าอยากให้ผมสอนตรงส่วนไหน หรืออยากให้ผมอธิบายตัวละครตัวไหนหรือ ปลดล็อกยังไงหรือสอนเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะ สามารถคอมเมนต์บอกผมมาได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเห็นผมจะคิดแล้วก็เดี๋ยวไปหาข้อมูลมาทำให้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย